วันนี้จะชวนมาทำเมนู อกไก่ผัดพริกหยวก สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาทำเมนูง่ายๆนะครับ เมนู อกไก่ผัดพริกหยวกครับ จะเป็นยังไงไปทำด้วยกันนะครับ ส่วนกรอบก็มีนะครับ ในส่วนของพระเอกของเรานะครับ อกไก่ครับ ต่อมาครับ พริกหยวก หอมใหญ่ แล้วก็กระเทียมครับ เครื่องปรุงนะครับก็มีในส่วนของ เกลือโซเดียมต่ำนะครับ ซอสผัดสำเร็จรูป น้ำเชื่อมหญ้าหวานครับ หรือว่าทดแทนน้ำตาลนะครับ ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็สุดท้ายครับ สเปรย์น้ำมันนะครับ เริ่มจาก เปิดกระทะเลยนะครับ เปิดไฟนะครับ แล้วก็ตั้งโหมดผัดเลยนะครับ เมื่อกระทะทำงานนะครับ เราก็ฉีดน้ำมันลงไปเลยนะครับ นี่เราก็ฉีดมาให้ในส่วนของตัว เนื้อมันติดกระทะนะครับ ในระหว่างนี้ยังไม่ต้องรอกระทะร้อนนะครับ เราก็ใส่ในส่วนของกระเทียมลงไปเลยนะครับ ให้มันหอมครับ ใส่ไปเลยครับ เราก็ผัดไปเรื่อยนะครับ จนกว่ากระเทียมจะหอมนะครับ พอเราเห็นกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็มีสีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ เราก็ทำการนะครับ ใส่ในส่วนของหัวหอมใหญ่เลยครับ ใส่หัวหอมใหญ่เลยครับ แล้วเราก็ผัดหัวหอมใหญ่สักครู่นะครับ ให้หัวหอมใหญ่มัน มีกลิ่นเหมือนกันนะครับนี้เราก็ได้กลิ่นทั้งกระเทียมและหัวหอมใหญ่นะครับ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับสักครู่นะครับ เราก็ผัดนะครับ เราก็ผัดให้ในส่วนของตัวหัวหอมใหญ่เป็นสุกนะครับ ให้มันเริ่มเหลืองๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ผัดนะครับผัดเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ เราก็เริ่มดมกลิ่นนะครับว่ามันไงบ้าง ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับผม เราเห็นได้ว่าในส่วนของตัวหอมใหญ่นั้นนะ เริ่มเป็นเงาแล้วครับเห็นไหมมันเริ่มเป็นเงาแล้วแล้วก็มันเริ่มส่งกลิ่นหอมครับนี้เราใส่ในส่วนของตัวอกไก่นะครับอันนี้เราก็ซื้ออกไก่บดเลยนะครับจะได้ไม่ต้องสับเองครับอกไก่บดก็จะมีขายในส่วนของตามในส่วนของห้างต่างๆนะครับเช่นในส่วนที่ผมซื้อมาก็ซื้อในส่วนของแมคโครหรือว่า CP เพชรมานะครับแต่เพื่อนๆสามารถซื้อจากที่อื่นได้นะครับ หรือเพื่อนๆถ้าไม่มีจริงก็สามารถใช้สันในหมูก็ได้นะครับหรือว่ากุ้งก็สามารถอร่อยได้เหมือนกันนะครับ นะครับแล้วก็ฉีกเลยครับฉีกเลย ครับ เราก็ใส่ส่วนของอกไก่ลงไปนะครับ นะครับ อันนี้อกไก่เราแล้วครับ นะครับโอ้โหครับ อกไก่เรา1 กิโลเลยครับเต็มเต็มไม่ยั้งเลยครับ เพื่อนๆเขาผัดไปนะครับ เห็นไหมครับวัตถุดิบก็ ไม่เยอะครับ เห็นไหมครับวัตถุดิบไม่เยอะไม่ถึง100เนี่ยกินได้หลายวันมากเลยนะครับ ระหว่างเราก็ผัดจนไก่มันสุกนะครับในระหว่างนี้เราก็เริ่มเติมเครื่องปรุงเล็กน้อยครับแนะนำว่าให้เติมเกลือก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้กับตัว เครื่องปรุงที่มัน เค็มมากเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดเราผัดกับตัวที่มันมีน้ำมันเยอะนะครับบางทีมันกระเด็น เราก็ให้เกลือนี่นะครับมันช่วยให้หมูหรือว่าอะไรที่มันมีมันเยอะไม่กระเด็นนะครับแต่ว่าไก่อาจจะไม่ค่อยมีปัญหานั้นนะครับ นี่เราก็ใส่เกลือลงไปครับอันนี้เป็นเกลือโซเดียมต่ำนะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปครับ นะครับโอ้ กลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ เราก็ผัดจนกว่าไก่มันจะ เริ่มสุกนะครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับมันจะลีนๆเลยนะครับไขมันน้อยมากครับแถมเราได้กินโปรตีนสูงด้วยในราคาไม่ถึง100เองครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมีตังค์เยอะนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นอันอื่นโปรตีนอื่นได้นะครับเช่นในส่วนของตัว สันในหมูนะครับสันนอกหมูนี่ครับหรือว่าเป็นกุ้งก็ได้นะครับ ซึ่งอร่อยมากเลยนะครับ แต่เราถ้าใครงบน้อยครับตามเมนูนี้เลยครับ รับรองกินได้หลายวันครับ เราก็ผัดจนกว่าไก่จะสุกนะครับ นี้เราก็เริ่มว่าเห็นว่าในส่วนของตัว ไก่มันเริ่มสุกบ้างแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ในส่วนของตัว พริกหยวกเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดนะครับแนะนำว่าแกะเม็ดออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่เฉพาะเปลือกมันนะครับ ก็จะช่วยลดความเผ็ดไปได้เยอะเลยนะครับ นี่เราก็ใส่พริกหยวกลงไปเลยครับ โหกลิ่นนี่ หอมได้ใจมากเลยครับตอนนี้ครับ นี่ก็ผัดไปครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับ เห็นว่าถ้าใครนะครับ ใช้ในส่วนของเนื้อถ้าไม่ใช้เนื้อแช่แข็งนะครับมันอาจจะมีน้ำน้อยเนาะ ก็อาจจะเติมน้ำเปล่าเลยนะครับแต่ว่าผมใช้เนื้อแช่แข็งน้ำมันจะเยอะหน่อยนะครับดังนั้นก็ ผมก็เลยไม่ได้เติมในส่วนของน้ำเปล่านะครับซึ่งเพื่อนๆก็ต้องดูว่า มันแห้งเกินไปไหมถ้าแห้งก็ต้องเติมน้ำเล็กน้อยนะครับไม่งั้นมันก็จะไหม้ติดกระทะได้นะครับ แล้วก็ผัดลงไปครับผัดนะครับ แล้วก็ผัดลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าให้ไก่มันเราเริ่มสุกนะครับ นี่เราเห็นว่าไก่เราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ชิมเล็กน้อยเนาะว่ามันสุกจริงหรือเปล่าเนาะครับ ตอนนี้ไก่หวานมากเลยครับ เราก็เริ่มปรุงรสนะครับ ก็ปรุงในส่วนของซอสผัดสำเร็จรูปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยถ้าใส่เยอะนะครับโซเดียมก็เยอะนะครับ วิธีแก้ง่ายครับเพื่อนๆก็ดื่มน้ำวันละ3 ลิตรนะครับ ก็ช่วยให้เราขับโซเดียมออกไปได้เยอะเลยไม่บวมนะครับโซเดียมเนี่ยกินเยอะบวมนะแต่เพื่อความอร่อยครับเราก็ กินน้ำเปล่านะครับเยอะๆนะครับโซเดียมก็จะขับหายไปนะครับขับออกจากร่างกายไม่บวมนะครับ ครับ ต่อมาครับก็คือใส่ของในส่วนของซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดนะครับ นี่ครับสีเริ่ม สวยเลยครับทีนี้ ครับ เพื่อนๆก็ชิมรสไปด้วยนะครับ ว่ารสชาติที่เราปรุงนั้นโอเคไหมนะครับ โหแต่ว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้ เราก็ชิมนะ รสชาติตอนนี้โอเคมากเลยครับ สุดท้ายก็เติมความหวานเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลเทียมนะครับ นี่เราก็ปิดไฟเลยครับ คลุกต่อเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการทำง่ายมากครับ แถมประหยัดมากด้วยนะครับ ซึ่งเมนูนี้เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้นะครับ ผมว่าเนี่ยเป็นเมนูที่ดีมากนะครับ แล้วก็ประหยัดมากเลยครับ ในยุคนี้ครับต้องประหยัดนะครับ จะลดหุ่นอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องมีตังค์ด้วยนะครับดังนั้นเราก็ต้องใช้เงินให้คุ้มค่านะครับ เห็นไหมครับ เราก็ได้เมนูนี้เยอะมากเลย นะครับ เราผัดแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับ สามารถทำใส่กล่องนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เรามีข้าวนะครับ ใส่กล่องไว้แล้วก็ ตักลงไปเลยครับ เราทำกินเองนะครับ เราใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ย ไปขายนะครับ ผมว่าเจ๊งครับ เพราะว่าเราใส่เยอะมากเลยนะครับ โปรตีนไม่ยั้งเลยครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ เมนู อกไก่ผัดพริกหยวก ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีในส่วนของกล่องนะครับ เราก็เอาข้าวนะครับ ใส่ในกล่องนะครับ แล้วก็เติมในส่วนของตัวไก่ผัดพริกหยวกเราใส่เลยนะครับ แค่นี้แล้วก็มีอาหารนะครับ ประหยัดประหยัดกินได้หลายมื้อนะครับ ถ้าเพื่อนมีไอเดียนะครับ มาแชร์กันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย